สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์นำเสนอที่สวยๆนะคะ เนื้อที่ 12 ไร่นะคะ อยู่ตำบลสุขเดือน 5 อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ ตอนนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงที่แล้วนะคะ หน้าที่นะคะ ด้านหน้าเป็นถนนสาธารณะเทคอนกรีตกว้างโดยประมาณ 5 เมตรนะคะ ไฟฟ้าประปาชุมชนอยู่ใกล้เคียงนะคะ มีไฟฟ้าประปาชุมชนเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะคะโอบล้อมด้วยวิวเขาสวยมากนะคะ หน้าที่ดินนะคะ แปลงที่ดินด้านหน้าหันไปด้านทางทิศเหนือนะคะ หน้ากว้างโดยประมาณ 60 เมตรนะคะ ลึกลงไป 300 กว่าเมตรนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 12 ไร่นะคะ ตอนนี้ทิพย์เข้ามาอยู่ในแปลงที่ดินแล้วนะคะ เกษตรกรทำมันนะคะ มีบ่อเก็บกักน้ำ1ใบนะคะ อันนี้เกษตรกร เพิ่งจะลงมันไปได้ประมาณ 2 อาทิตย์เองนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 12 ไร่นะคะ เกษตรกรขายในไร่ราคาไร่ละ 95,000 บาทนะคะ ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อเก็บไว้ทำการเกษตรนะคะ ด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 12 ไร่ อยู่เขตตำบลสุขเดือน 5 อำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาทนะคะ ดินดีวิวเขาไฟฟ้าประปาหน้าที่นะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ พอดีต้นไม้บังนะคะ มีเพื่อนบ้าน อยู่ใกล้ชุมชนใกล้วัดใกล้โรงเรียนนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 12 ไร่ด้านหน้ากว้าง 60 เมตร และลึกลงไป 300 กว่าเมตรนะคะ พื้นที่สวยนะคะ เหมาะสำหรับทำการเกษตรซื้อเก็บไว้เก็งกำไรนะคะ ไร่ละ 95,000 นะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่นะคะ มีเพื่อนบ้านชุมชนไม่เปลี่ยวนะคะ เราขายกันไร่ละ 95,000 บาทนะคะ ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดินดีวิวเขาด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ สำหรับหน้าแปลงที่ดินนะคะ ถนนเส้นนี้ไม่ใช่ทางตันนะคะ อันนี้ทิพย์ยืนอยู่หน้าแปลงที่นะคะ ขวามือของหน้าแปลงที่ สามารถวิ่งออกไปอำเภอด่านช้าง อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีได้นะคะ ส่วนซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือเราสามารถ วิ่งกลับไปตัว อำเภอ เนินขาม อำเภอหันคา แล้วก็ไปถนนเส้น 340 ได้นะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ รายละเอียด รูปถ่ายเพิ่มเติม หรือ นัดดูที่ได้ทุกวันนะคะ สามารถ แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้ทุก ตลอดนะคะ 0925816638 ทิปนะคะ ค่ะทิปขอฝากกดติดตามช่อง รุ่งทิพย์ บุญธรรมบ้านและที่ดิน ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ